Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ หลังจากที่นายได้ทำคลิปเกี่ยวกับไม้ฟืนหรือว่า ved คือมีคนหนึ่งคือคนคนนี้คือได้ออกมาแนะนำเราควรจะใช้คำนี้ดีกว่านั่นก็คือ ett vedträ ett vedträ ไม้ฟืนหนึ่งอัน ถ้าสองอัน flera vedträn flera vedträn นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตามที่นายได้ทำคลิปไปเนี่ยเนาะ แล้วก็เขาก็ได้แบบว่าคือเขาก็แนะนำนะ คือเขาก็น่าจะเป็นคนอ่าสวีเดนได้มาแนะนำนะได้มาแนะนำว่าเราควรจะใช้คำนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเป็น en ved ตัว v ต้อง ved คือมันก็เป็นฟืนเนาะ ถ้ามันคำเดียวเป็นฟืน ถ้า ett trä trä ett trä trä นี่คือก็คือเป็นอ่ะตามคือแปลว่าไม้นะ แปลว่าไม้ พอสองคำนี้มารวมกันก็เป็น ett vedträ ก็คือ ett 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 vedträ ก็คือไม้ฟืน มันเป็น ett ord นะ เป็น ett ord ถ้ามากกว่าหนึ่งเนาะ ถ้ามากกว่าหนึ่งก็เป็น flera flera vedträn มันต้องลงท้ายตัวตัว n นะ เพราะว่าเป็น ett ord ett ord อันนี้มันก็เป็นหลักไวยากรณ์นะ คือถ้าเป็นอ่ะมากกว่าหนึ่งเป็นแบบเขาเรียก plural นะ เป็นหรือว่าพหูพจน์เนาะ มันก็จะเป็น flera vedträn trän คือลงท้ายด้วยตัว n นั่นเองนะครับเพื่อนๆขา อันนี้ก็คือหลังจากที่นายได้ทำคลิปไป ก็ขอต้องขอขอบคุณนะคะ คือเขาก็ได้ให้คำแนะนำมานะคะ ส่วนในการออกเสียงเพื่อนๆค่ะ ในการออกเสียงนี่เพื่อนๆต้องไปปรับไปปรับใช้เอาเองนะ เพราะว่านายก็ยังออกเสียงผิดอยู่นะครับ เพราะว่านายก็ยังออกเสียงผิดอยู่นะครับ ตัว เวียตัวเวียคือนายก็ยังออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะเวียเวียเวียถ้าเป็นออกเสียงเวียเวียแบบนี้คือผิดนะ มันต้องมันต้องกัดริมฝีปากเวีย เวียด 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 แบบนี้นะเพื่อนๆค่ะ แต่ถ้าเราบางทีนายก็ลืมนะนายก็ลืมคือมันก็ถ้าพูดเร็วๆคือมันก็เวียดเวียดเวียดคือมันติดปากนะติดปากเป็นภาษาอังกฤษนะเวียดเวียดเวียดตัวตัว V หรือตัว W เนี่ยบางทีมันก็เวียด แต่ถ้าเป็นภาษาสวีเดนแล้วต้อง มันต้องกัดริมฝีปาก vet vet เพื่อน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 ๆขาไปฝึกนะครับ ไปฝึกฟอนไนก็ต้องฝึกอีกเยอะครับเพื่อนๆขาหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆขาเจอกันคลิปหน้าค่ะ Hej då.